โอ้ โห โอ้เป็ดผมก็อยู่ในสภาพนี้ โอ้ยโอ้ยน่าจะใหญ่แห้งครับ โอ้โอ้โอ้ยเพื่อนตัวโอ้ปาด ว้าวโคตรใหญ่เลยครับ สองตัวเลี้ยงนะครับผมโอ้ยโดดเลย สวัสดีครับผมอยู่กินดีครับผม อ่ามื้อนี้ผมกับผ้ามาปักเบ็ดนะครับ อ่า มื้อนี้กับวันที่ สามสิบนะครับที่สามสิบ เดือนธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม อ่าตอนนี้เราก็อยู่หมายฉะเชิงเทรานะครับหมายผม อ่า เป็นคลองหลอกไม้นะครับ อ่าตรงนี้นะครับอ่าผมเดี๋ยวผมจะให้เบิ้ง ให้เบิ้งคลองนะครับ คลองหลอกไม้ นะครับเป็นคลองใหญ่เลยนะครับผม คลองใหญ่เลยครับ ออกง่ายคุณนะครับ โอเคนะครับ ปลาขึ้นดีอยู่ครับแต่ผมไม่รู้ว่ามันจะกินเบ็ดดีบ่นะครับ เพราะว่าอันนี้คลองใหญ่นะครับผม อ่าแต่สำหรับคลิปที่เรียกห้องกับใส่คลองหน่อยนะครับสำหรับคลิปนี้คลองใหญ่นะครับ เบ็ดเท่ากับ บ่อมาหลายหรอกครับจานใส่บ่เบิดครับผม เบ็ดเก่ามาแค่สำนีนะครับ หาสิบขั้นนะครับผม อ่าลอง เหยื่อเหยื่อกับแมงลิ้นหมาเก่าครับอ่าแมงลิ้นหมานะครับ เหลืออยู่ประมาณ ร้อยตัวร้อยกว่าตัวนี่นะครับ เพราะว่าเบิดแล้วครับบ่เหลือแล้วในขวดผมเอาใส่นี่เบิดแล้วนะครับ อ่าสำหรับคลิปนี้สิมานบ่สามารถรุ่น มาตอนยามเด้อครับพี่น้องสวัสดีนะครับ ตอนนี้เราก็ใส่เบ็ดแล้วนะครับ แต้มแรกมาแล้วครับผม ยามกลับหน้าบันที่นี่อู้แต่ว่ารู้สึกว่าเป็นตัวใหญ่อยู่ เบิ่งมาเบิ่งน้ำกันครับ โอ้ โอ้โห โอ้ยโหด เรียบร้อยครับ แต้มแรกใส่สวยครับ กินเงี้ยอย่างน้อยเนาะอืม นี่ครับสวยครับ แต้มแรกใหญ่เลยครับเป็นโลเลย อืมความมินครับอืมเป็นโลเลยครับตัวแรก โอ้พี่น้องกำลังย่างนี่ครับ ขั้นขั้นเก่าไหมครับผมใส่เงียลงแล้วผมกะ กะย่างขึ้นมาไหมครับ ติดแล้วไหมครับ อิหยังวะ <laughs> มุนาเสื้อก็ต้องเสื้อครับ คือผมย่างขึ้นไปบางหันครับผมใส่เงียลงแล้วผมย่างขึ้นไปบางหันครับมันคูมันบ่ <laughs> แต่ที่สองครับยังมึงกูว่าเงือทักแก ฮะอิหยังวะ อุ้ยสวยๆเลยเต็มสวยๆเลยครับ อิหยังวะ <laughs> เดี๋ยวใส่ โอ้กี่เดาเลยครับ สิมันนี่เลยเบิ่งมันนี่ โอ้มันยุ่งหลายไหนครับ แต้มที่สามของเฮามาแล้วครับผม โอ้ปลา ยังมีแต่ตัวงามเลยครับเร็ว ปลาไม่แต่ตัวงามนะครับเพราะท่านมีตัวน้อย เรียบร้อย <coughs> โอ้นี่เงี้ยแม่งดินหมาครับ เมื่อกี้ที่ติดสองตัวแรกนั่นเงี้ยเขียดครับ <laughs> ขั้นเดียวกันเลยครับ ที่เดาเดียว โอ้ โอเคนะครับ สวยๆเลยครับ ใส่มาขั้นถัดมาเลยนะครับ ติด ผมแย่งมากมันคือบดินวะ นะโอ้สั้น โอ้บักอย่างสั้นเลยครับมือนี่โอ้ย ผมแย่งมากมันคือบดินวะ มองว่ามันยังดิ้นครับแม่งดินหมาเฮา เออ เอาอย่างนี้อุ้ย อุ้ยดินทักดินเนี่ย เรียบร้อย สองขั้นติดกันเลยครับ นั่น โอ้ ยามกลับ ว่านยามกลับได้ตั้งสิบเจ็ดตัวครับ นี่ยามกลับได้จังสีได้อีกตัว อุ้ยใส่สวยครับ เดี๋ยวไฟออกก่อนครับมันแกงบนเลียวไปเห็น ใส่สวยโอ้ยครับขั้นนี้ผมกับว่าปกติคือกันที่แรก เอียงวะ เลี่ยงหลังดิครับ หนึ่งสองสามติดอีกแล้วครับ มันกับบดินไหมครับ ยางมองไกลๆยังดินไหมโอ้ยหวานโอ้หวานเลยวะ โอ้บักสั้นๆเลยครับ โอ้ยขั้นนั้น รุดครับ พันไอ้ดีดเงี้ยกันทั้งฝา นี่ไหมมันบดินนะครับเห็นปะ โอ้ย ขั้น มองผมตกน้ำตัวนี้ห้อง โอ้ยบดินเลยครับ กินเลือก คนหน่อยครับตัวนี้กินเลือกแห้ง ไม่เดียวครับ โอ้โห บ่คิดบ่ว่าบ่คิดว่ามันจะติดโอ้ขั้นนั้นก็เป็นแต่ติดกันนะ เป็นแต่ตัวใหญ่เลยวะ โอ้ ตัวสวยครับใส่สวย อือ ใส่สวยครับโอเคครับไม่เร็วครับ อืม โดด ปลาที่ตัวงามครับ เรียบร้อยครับญาติครับงูงูงูหลามอีกเรือมีแล้วไปแล้ว ปลาเข้ากับติดเบ็ดครับพี่น้อง เพียปลาก็น้องไป เบ็ดโฟมนะครับ เห็นแต่โฟมดึงไงโยดไปโยดไป ปลายังกับบุรุโอ้ย ดึงมาก่อน โอ้โหครับเรียบร้อย เบ็ดโฟมนี่แต่ว่าขั้นแรกประเดี๋ยวเบิงนะครับขั้นญี่ปุ่น คล้องไงนะครับบัดทีนี้ ที่เฮาพยายามคล้องหน่อยมา คล้องไงจักสิคือบ่คือดอกครับอุ้ย แต่ว่าก็ตัวแรกมาแล้ว อู้เลยกินเลิกเลยครับ ปลากินเลิกเลยลูกไงครับพี่น้อง โอ้ยเนาะ เห็น ปลาดุกครับผม คล้องไงปลาบ่กินเบ็ดเลยครับบ่ติดเบ็ดเลยบ่คือคล้องหน่อยครับ นี่ครับมีแต่ปลาดุกกับปลาคอกับปลาเข็งปลาคอหน่อยกับปลาเข็งหน่อยปลาเข็งตัวนึง กับปลาดุกตัวนี้นะครับ แล้วอื่นบ่มีครับ แต่ปลาดุกมันตัวนี้ใหญ่อยู่ โอ้โห โอ้ย ตัวนี้ใหญ่อยู่ครับโอ้ปลาดุกตัวนี้ใหญ่ หนักเลย โอ้เดียงเห่อเลยครับ ดุกหน้าครับ โอ้ดุกหน้าครับบ่ผสมเลย ดุกหน้าแท้ๆเลยครับ โอ้ตัวใหญ่ โอ้ย โอ้ตัวใหญ่ครับผมโอเค โอเคครับ หน้าติดแล้วครับผม โอ้ย โอ้ย ตัวไม่ใหญ่ครับ โอเคครับ ไม่เดียวครับพูดขนาดหมูครับเอาเบลขนาดก่อนบ่ ขนาดหมูครับ แย่งไปหมู โอ้ดึงยังยังติดอยู่ครับ เป็นตัวนี้เลยวะเดี๋ยวเอาขั้นนี้ก่อนก็ได้ครับ โอเค สวยๆครับ โอ้ตัวนี้ครับ โอเคครับ แต่ปลาก่อน โอ้เขียดกันไรครับ คูบใส่เลยก็ได้ เพิ่มเป็น โอ้ยเบิ่งขนาดโอ้โอ้โอ้ย โอ้ย บ่เป็นแต่ตัวใหญ่หรอก คูบเขียดกันครับ เขียดลาย ผุนลาย ไม่ต้องจับไปเพื่อ เดี๋ยวตัวนั้นมันครับ โอ้เขียดไล่ เอาตัวนั้นก่อน อันนี้เนี่ยแม่งลิ้นหมาครับตัวนี้ตัวหันกินเนี่ยเขียด นี่แม่งลิ้นหมา เอ้าโอ้ ปลาดุกครับ โอ้ปลาดุกเข้ามาอีกแล้ว ผมว่าดูมันก็ดิ้นแปลกๆดิ้น ดิ้นบ่ดิ้นแห้งเลยเดี๋ยวดิ้นงงๆปลาดุกปลาดุกเข้ามาอีกแล้ว ปู๊ปลาดุกแม่ เออปลาดุกนี่ตัวนี้ครับ ปืด ปลาดุกครับป้าตัวตัวนี้ โอ้ยเหลืองซึงปึง เหลือง เหลืองเหือเลยครับ โอ้ ยังดินมา อันตรายครับ โอ้ยก็ดีครับอยู่ในสภาพนั้นครับอยู่บ่บุ น่าจะอยู่ อุ้ยเป็นแต่ตัวใหญ่ครับป่าไหม เป็ดผมก็อยู่ในสภาพนี้ อุ้ยอุ้ยน่าจะใหญ่แห้งครับ อุ้ยแต่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ โอ้ยโอ้หมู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 บึ้งบึ้งโอ้ยโอ้ย ข้างหน้าก็เป็นยินเสียงดิน ตัวนี้ก็เน่าใจเย็น อืมใส่สวย เรียบร้อยครับผมอืม นั่นก็ดีดเงียกันทั้งฝ่ายเลยอ่ะอีหยัง ดีดเงียกันดูเลย ตัวนี้ก็เน่า อึ๊บ โอ้ ใส่สวยครับ โอเคครับ เบิ่งสภาพเบ็ดคมครับ เป็นตัวยังอยู่เดียวพี่น้อง <laughs> ตัวงามแล้ว บ่ใหญ่ก็ได้ อืมงามแล้ว อืมเรียบร้อย โอ้ย ใส่เรายามกับ กระหด <laughs> ผมสังเกตว่าปลาที่กินรอบรอบหัวค่ำครับ แล้วก็เด็กๆมามันก็สิบ่ค่อยกินละ อืมเรียบร้อยครับ สวยครับตอนนี้เราก็ กลับมาฮอดบ้านแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งปลานำกันครับโอ้หมานี่เก่าครับ โอ้ย ใส่เรายามกลับครับนี่อือหือเบิ่งพี่น้องไอ้ปลา โอ้โหปลาพี่น้องเอ้ย ได้ปลาดุกมาสองตัวครับเบิ่งปลาดุกตัวนี้ <laughs> ตัวใหญ่เลยครับปลาดุกแม่ โอ้ปลาค้อมีตัวงามครับ แต่แต่ว่า บ่มีโหดโหดมีอยู่ มีตัวเกือบโลอยู่ ตัวเดียวครับ ซุ่มนี้น่าจะประมาณแปดขีดเจ็ดแปดขีดครับ ตัวเกือบโลตัวนี้ตัวเดียวครับ โอเคครับมานับกันว่าได้ตัวได้พี่น้องเลย อือคือดีๆเอาเรื่องดีๆเออเอาตีลังกาสู้ หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวไม่ไม่ไม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบหกโตครับโอ้ย โอเคครับนี่ใส่ระยำครับพี่น้องครับผม เดี๋ยว เอ่อกินข้าวกินข้าวแล้วก็พักจากชั่วโมงหนึ่งเราจังสิพยายามอีกรอบนึงนะครับแล้วเราก็ยังมานอน ครับเดี๋ยวผมจะใส่ไว้ในกระสังนี่คือเก่านะครับผม ทีนี้เรากูกลับเลยนะครับพี่น้อง มื้ออื่นเช้าผมมีธุระนะครับก็เลยบ่ได้บ่ได้ บ่ได้ถ้าเอาไว้ถ้ากู้ยามมื้อเช้านะครับ พอดีมีธุระนะครับก็เลยสิกู้กลับเลยนะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา สี่ทุ่มนะครับ สี่ทุ่มเก้านาทีนะครับ ก็สิกู้กลับเลยนะครับ โอเคนะผม แต่ถ้าหลังใดมันติดผมก็จังสิถ่ายเบิ่งนะพี่น้องโอเคครับ เตรียมแรกมาแล้วครับตอนกู้ ผมเห็นตั้งแต่มันยวบยวบครับแต่ว่าเห็นตัวปลา ปลาดุกแล้วมั้งผมว่าเนี่ย แม่นบ่วะ โอ้ปลาคอโอ้ผมตกน้ำ โอ้ย โอ้ข้องไงตัวเดียวนี่นะครับ โอ้ข้องไงตัวเดียว ที่ตัวเดียวอีหลีใจใจเห็นเลยครับ ใส่สวยครับ โอ้ปลาเข็งตัวนึงอยู่ นะครับ ใส่สวยครับผมผมว่าถ้าเราว่าหอนยามมื้อเช้าก็จะเป็นตากินดีอยู่ครับ อ้าว ปลาหลายอยู่เดีครับ อู้ตัวนี้งามเนาะ ปลาใส่สวยเนาะ เดือดมากปลาเริ่มตัวใหญ่ครับ อึ๊บ กูเลยครับปืนเศร้ามีธุระครับผม โอ้ใส่สวยครับโอ้ย ทางสั้นครับผม โอ้รอบกูผมก็จะได้หาตัวนึงครับผม ไปก็เข่งบ่ อุ๊ยเข่งครับ มาอีกแต้มแล้วครับ เห็นแต่ปลาย เบ็ดจริง อยู่ยังไงครับ โอ้ย โอ้ยกินแล้วครับ โอ้เนี่ยตักเดี๋ยวมานำครับโอ้หมูเลยครับเบ็ดกัน โอ้ยเป็นแต่ตัวนี้เลยครับ โอ้โอ้ยเป็นแต่ตัวโอ้ปาด ปาดโคตรใหญ่เลยครับ ผมเพียงเท่าตักครับโอ้ปากฮานี่ ใหญ่แง่ครับ โอ้ตัวนี้แห้งๆครับพี่น้องตัวนี้ ตัวนี้แห้งดี แห้งดีตัวนี้ ผมว่าน่าจะใหญ่ที่สุดแล้วของมือนี้นะ ว้าตัวมันตัวใหญ่ดี ว้าตัว อุ๊ยเรียบร้อยแล้วครับ แมงลิ้นหมาครับผม อุ้ยข้างหน้ากระติดด้วยครับนั่น อุ้ย ตัวนี้ก็นับผ้าตัวนี้หนัก อุ้ยหนักยังครับ หมาเขาครับ โอ้ยเบิ่งน้ำกันครับ โอ้โห เปิดเปิดสปอร์ตอะไรกันครับ โอ้ย โอ้ยสโลครับ โลกกลัวบอกงานนี่ ปอดนี้ครับ ปอดนี้แห้งดี ปอตัวใหญ่ๆนี่ครับโอเคครับ สวยเลยอ่ะ เดี๋ยวเนี่ยมากันครับ หลังจากเที่ยวตัวใหญ่แล้วอู้ตัวมันกระติดครับ อู้สองขั้นเลยครับเมียมขั้นนั้นกระติดอันนี้มั้ง เห็นไหมพี่น้องขั้นนั้นกระติดครับตัวใหญ่กันครับ อู้ขั้นนี้ก็ตัวใหญ่ อู้ป่า โอ้โห สามขั้นเลี่ยงเลยครับนี่ตัวใหญ่ครับ โอ้โหป่าโอ้โห โอ้โห ขั้นที่สอง เดี๋ยวขั้นขั้น ขั้นต่อไปติดบอล ขั้นที่ติดปลาดุกติดบอล อู้ป่าแม่ครับ อู้แต่เราไปห่อตอนเช้าก็ติดดี อุ๊บ อุ๊บ อู้ขั้นตัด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 ไปพุ่นกับติดครับ มันสียางเบียวเลยวะมันยางเบียวเลยดีกว่า อู้ป่าติดตั้งพีครับหมองสุดๆครับ เบ็ดใกล้ๆกี่เบ็ดแล้วครับ อู้หนักเลยครับ ขั้นนี้ก่อน ป่าติดที่ตั้งนี่ มองเบ็ดสิสิสุดมองเบ็ด เบ็ดสิเบ็ด นี่ครับ ปลายังบ่ อู้สองตัวสองตัวเลี้ยงแล้วครับผมโอ้ยโดดด้วย โอ้ พันกันมาแล้วพี่น้องมึงดูโอ้มันมาติดเลี้ยงกันครับ มึงเห็นกันจ้าๆเลยครับติดเลี้ยงกันมาเนี่ยโอ้ขั้นนี้ติดสามตัวแล้วครับ โหดว่ะ โอ้ขั้นเดียวนี่ติดสามตัวเลยครับตั้งแต่ตัวแรกตัวสอง อึบ โอ้ขั้นนั้นหลุดครับ ขั้นต่อไป ขั้นต่อไปพอติด เดี๋ยวปึงนี่ก่อนครับ โอ้ยหนักเลยครับสี่ตัวเลย โอ้ปลาติดอยู่ระหว่างนี้ครับหลาย หลุด ทั้งหลุดทั้งติด ลองเบิ่งครับ ติดอยู่ใกล้กันครับสี่ตัว โอ้ ปลาไหม โอ้ เก็บไม้เตียนนะครับ แมงลิ้นมา กินเลิกครับ เบิ่งมันเห็ดเป็ดผมครับ หมูตูบสูบอยู่ ปุ่นจักปลายัง มันเห็นตัวอยู่ โอ้ ใส่โหดไม่เลี้ยวครับ เกือบตายแล้วเพิ่นก็ได้ ใส่โหดครับ สวยเลยครับ สวยเลยครับครับ เห็นครับ โอ้ โอ้ข้างหน้าก็ติดครับ โอ้ยเอา เอาเพิ่นนี้ก่อน โอ้ย มันดินดีครับ โอเคครับ สวยๆเลยครับ โอ้ยผลครับ หัวหน่อย โอ้ตัวนี้ใหญ่เลย จนบดินแล้ว อุ้ยปลา สวยๆเลยครับมีใส่งาม โอเคนะครับ กูเพชรเรียบร้อยแล้วนะครับเบิ่งปลานะครับ โอ้ได้หลายโตเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมมีสั่งให้เบิ่งครับ เดี๋ยวใส่ร่วมกันกัน สองตัวสุดท้ายตัวใหญ่ยิ่งเติบ อุ้ยหาโลสามขีดครับ เอียงเมื่อเมื่อใด ซ้ำกันเลย เมื่อนั้น เมื่อนั้นรอบ รอบกู้ยังมือเศร้าก็ได้หาโลสามขีดครับ สามขีดครึ่ง รอบนี้ได้ หาโล เดี๋ยวไว้เอาไว้ครับ หาโลสามขีดเป๊ะเลยครับมื้อนี้สำหรับมื้อนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้เฮาก็ ใส่ ใส่แล้วก็ยามครับนะครับรอบหนึ่งแล้วก็ แล้วก็ไปกู้เลยนะครับเพราะว่า มื้ออื่นเช้าผมมีธุระครับบ่มีเวลามากู้ครับ เลยไปกู้มาเลยนะครับ มันก็มีหมด โอเค เก็บ โอ้เบิ่งปลาครับพี่น้อง โอ้เที่ยวนี้ปลามีตัวงามครับ บ่หลายตัวนะครับแต่ว่ามีแต่ตัวงาม ตัวนี้ผมว่าตายคักๆ เป็นเมื่องาม โอ้ย มันติดแล้วมันจมน้ำครับตัวนี้ ตายแล้ว หนึ่ง สองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่นะครับ นะครับตอนกูเขาได้สิบสี่ตัวนะครับผม โอเคนะครับ หูหมานนี่เลยครับ ปลาประมาณนี้ครับรอบแรกสิบหก อ่ารอบที่ รอบรอบใส่ระยามครับได้สิบหกตัวนะครับ รอบไปกู้นะครับใส่เราก็กู้เลยครับ ให้ได้ สิบสามตัวนะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ได้สิบสี่ตัวนะครับ สิบสามเอ่อรวมรวมแล้วก็ได้สามสิบตัวนะครับ ก็อยู่ราวๆประมาณนึง ประมาณนึง เกือบสิบโลนะครับน่าจะสิบโลนี่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็อยากฝากไว้เพียงส่ำนี้นะครับ อืม ผมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งนำนะครับเพื่อจะบ่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับ ตัวนี้ใหญ่ที่สุดนะครับสำหรับคลิปนี้ โอเคนะครับ